ปูสดๆจ้าปูสดๆ วิธีจับปูนะคะ วิธีจับปู วิธีจับปูนะคะ จับตรงนี้นะคะ จะได้ไม่หนีบมือนะ จับข้างๆนี้นะคะ นี่นะคะ วิธีจับปูนะคะ วิธีจับปูง่ายๆนะคะ จับข้างนี้นะคะ และวิธีดูตัวเมียนะคะ อันนี้คือตัวเมียนะคะ ตัวเมีย มาดูตัวผู้กันนะคะ มาดูตัวผู้ มาดูตัวผู้กันนะคะ อันนี้คือตัวผู้นะคะ วิธีดูปู อันนี้คือปูตัวผู้ จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวผู้ อันนี้ตัวผู้ ตัวผู้ ตัวผู้ ตัวผู้เยอะเลยนะ ตัวผู้อีกแล้ว ตัวผู้ ตัวผู้ ตัวเมียอยู่ไหน เนี่ยตัวเมียค่ะ ตัวเมียจะตัวเล็กๆนะคะ ตัวเล็กตัวไม่ใหญ่ ตัวเล็กตัวไม่ใหญ่ จะมี อันนี้จะมี ไข่ข้างในนะคะเนี่ย จะมีไข่ข้างใน ตัวเมีย นี่ตัวเมียนะคะ วิธีเลือกเหล็กเลย อันนี้ผักยอดมะตูมค่ะ ยอดมะตูมกำละ5 บาท เอาไปกินกับลาบนะคะ กำละ5 บาทเอาไปกินกับลาบ น้ำตกหมูได้ค่ะ อร่อย ยอดมะตูม ยอดมะตูมไปกินกับลาบได้จ้า2 กำเอา2 กำ วิธีเลือกขี้เหล็กนะคะ ถุง2 โลเลยไหม เลือกขี้เหล็กออกนะคะ มะขามป้อมโล30 บาท เอา ข่าด้วยค่ะ ครึ่งโล ข่าเหลือง ข่าเหลืองแล้วก็บวบ บวบหอม โล30 บาท บวบหอม30เอา2 โลนะคะ2 โลค่ะ บวบหอมมา2 โล
ขายเท่าไหร่ ใครป่ะ
2 โลนะคะ อันนี้บวบงูนะคะ บวบงู นี่กระเจี๊ยบ อันนี้มะละหวานจ้า มะละหวาน นี่น้ำเต้า นี่มะเขือยาวค่ะเอาไปผัดได้ มะเขือยาว เอาไปผัดใส่หมูได้นะคะ หน่อไม้โลละ25นะคะ
หมดไหม30 บาท
โอเค อุ้ยเยอะไป หน่อไม้เอาไม่เยอะเอาแค่10 บาทค่ะ อันนี้ถั่วแดงนะคะ หน่อไม้เอา2 โล 2 โล
จะวางตรงนั้นจะ ตายนึ่งเขาไม้มันตัด เอาอะไรอ่ะบวพ
ขี้เหล็ก โลละ40 บาท บวกหงบวกหอม มะละ นี่คือมะละนะคะ กินต้านเบาหวานได้จ้า